สนุกไหมลูก ไอ้แย่ไอ้แย่สนุกไหมไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะออกกำลังกายลูกออกกำลังกาย ไอ้ยะ รถขยะเฉยๆลูกไม่มีอะไรอย่าตกใจรถขยะมาเก็บขยะเฉยๆ <laughs> เอาทางไหนดีทางไหนดี